สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ <laughs> แม่ละร้อนห้องซะพี่น้อง โอ้ย เอามายังไงมาบักหล่า เข้ามาโลด เข้ามาโลดลูก เข้ามาโลด เร็วๆ มา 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 ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สวบสตรีม ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ มักขี้มูกเกิดแบบนี้ <laughs> ไป ไปลูก ไป แม่กินข้าวไป คันบักหล่าบ่กินนำแม่ นะ โอเค เออ สิไปนะ เออ ไปโลด เออ And say hi to all my fans from around the world. Let's come eat with me som-tum And this one ปลานิล fish นิล <laughs> I don't know how to call in English. Please tell me and teach me how to call in English, my friend. This one นะคะ ฉันบ่รู้จักว่าเขาเอิ้นว่าหยังนะคะ มื้อนี้ต้มปลานิลพี่น้อง ตำบักหุ่ง แล้วก็น้ำปลาร้าไอ้แม่ต้มเองนะ น้ำปลาร้าไอ้แม่ต้มเอง อย่างเลิศมากเลยนะคะ ก่อนกินอย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ยายสวบนำแน่ Before eat, please don't forget one follow, one like, one share and one comment นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันพี่น้อง นี่ ไปใส่ปากเบิ่งจักบาดก่อน รสชาติก็ดีมาก แล้วก็ ตำบักหุ่งแซ่บมื้อเนี่ย เราจะเอาปลาลงแบบนี้พี่น้อง นี่ อันนี้เทโหยก่อนนะ ข้าวปุ้นนะ วันนี้ไม่กินข้าวเหนียว Today no sticky rice นะ because I have noodle. พี่น้องผู้ลางคน <laughs> ยาย เจ้ามาใน เจ้ามาในแฮงแท้ติ ในทางเว้าแฮงแท้ เอายาย คันบ่เว้าเพิ่นก็บ่เข้าใจแหม นี่ no sticky rice นะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปซดใต้นี่นะคะ I will ซด later later แล้วก็คลุกนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ Sorry, I use hand because noodle will use hand. เศร้าไปพี่น้อง ฮ่า อุ้ย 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 จึงกังวลแมงวันอยู่ข้างล่างนี่พร้อม ต้องซดน้ำยาย เป็นปุ่มเป็นพวง อือหือ เป็นนางพุ่มพวง พี่ป้างแม่ขอจานมาปิดอันนี้หน่อยลูก แมงวันเยอะ แม่เป็นกังวลแม่กินบ่แซ่บ ข้าจะอะไรอันนี้ แบบนี้เลยพี่น้อง คิดหยังบ่ออกกับเศร้าอย่างเดียว ครับ
น้ำหนาวกินแล้วมันฮ้อนๆ จังซี่นะ น้ำหนาวก็อยากกินฮ้อนๆ ไปเลย
ให้น้ำใส่หลายๆ แล้วเนาะยายเนาะ มันจังอีจานอันนี้ลงได้เนาะ นี่เลยจ้ะ ใกล้สิเป็นพระแล้ว Oh my God, very delicious. Come on, come on, man. อื้อหือ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้กะ มื้ออื่นกะ 10 โมงเนาะ คันพี่น้องเห็นคลิปนี้กะ ข้อยน่าจะอยู่ร้อยเอ็ดแล้ว เพราะว่าคลิปจะลงย้อนหลัง 1 วัน อยู่ร้อยเอ็ดฮอดวันที่ 27 พี่น้อง จะอบรมค่ะ
กินกับหมู่ไปเฮ็ดเสียงดัง เฮ็ดใส่น้อง
ไปอบรมอ่ะ ถ้าไม่มีเวลาทำคลิปอ่ะ ก็จะไลฟ์สดเอานะ I will tell you when I go for big training, maybe I not have time to make video ครับ I will video live. ว่าแล้วรักไหม รักก็จุ๊บ รักก็จุ๊บ <laughs> He tell me I'm fat. เพราะเราดู เพราะเราแม่กินข้าวอยู่ Fat but love, he say. <laughs> ครับ เอา โอ้ย น้ำลายย่อย น้ำลายลูกขอย่อยเต็มแก้มเลย
พวกนั้นสาน้ำจริงปะ สาน้ำแห้งสาน้ำออกจากเห็นแต่หัวโคโลวะ
จับเดือ fish
มาคือทั้งหลัง
ปลาปลาปลา
นั่นน่ะ เอา
เขาจะว่ากินปลา เราฉลาด ใจหน่อยข่อยก็กินสมกปลาซิวข่อยก็บ่ฉลาดปานใดว่ายาย
โทรศัพท์เอาออกหน่อย มันหัวน้อย
เอาไม่หัวน้อยเจียว Thai people, we believe in that if you eat fish, you will smart brain. I don't know
เอาแม่
Your culture think same me.
บ่ได้เนาะว่าสิได้บอกป้าบอกป้างั้นแบบว่าพอแล้วบ่ได้อิ่มแล้ว
กินข้าวเช้า กินตอน
ใส่กับขนมเส้นก็แซ่บรู้แล้ว
ตั้งอันนั้นไหมน้องเลย
ไม่เอา โอ้ต้มยำคือต้ม
น้ำลูก
ใส่ขนมต้มจืดลูกบ่ได้ใส่ขนมต้มยำ
ไปอยู่น้ำลุง จะไปตักน้ำให้ลุงกินละ
อืม
โอเค โอเค ตั้งเด้อ
ทั้งปีเด้อ เอาไว้ทั้งปี ครับ เอาไว้ทั้งหน้าไป
น้ำล้นอ่ะ
โอ้
อร่อย
อย่าออกแดด อย่าลงอย่าลุกเด้อ
เอาจานมาใบนึงเลยเด้อ
อืม
หัว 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 หัวเด้อ
แม่น้องแพ้คือกันมาหัวปานนี้
อร่อยมาก บอกเลย บอกเลย
ก็เห็นปลาทูอยู่แต่ก่อนข้านที่ต้องอยาก แม่นอยู่
ต้มปลาแล้วเลย
กินแบบนี้นะ
นี่แหละเด็กจะไม่เคยกินกินตา อันนั้นขนมเส้นต้มปลาต้มไก่
แม่ซื้อขนมจีนนี้มาเยอะเหรอ อยากกินอยู่นะขนมจีนน้ำยา แต่ไม่ได้กินอีกหลายวัน
ซื้อมาสองถ้วย
แบบลูกชิ้นเยอะๆ ผักเยอะๆ อะไรอย่างนี้นะ
มื้อใดอีก
มีแบบพริกเผา มีอะไรอย่างเงี้ย
อยากกิน เพราะว่าเราสิบ่ได้อยู่หลายมื้อ
มาแต่พุ่นจังกิน
หมายถึงตอนเย็นนะ
ตอนแลง
อืม จมหาแนวกินเนี่ยนะเอามีคุณแม่ทำกับข้าวแซ่บเนาะ
แบกแบกกันน่ะ
มากูดคุก
เอาคิดว่ากูกินแต่เขาคำ แบกยัง
โอ้ย เราจะได้กินขนมเส้นมาแล้ว
คนนี้กินยาวๆนะมันอร่อย กินแบบยาวๆนะมันอร่อยมากเธอ ผักหลายๆเนาะผักอีตู้ผักนั่นนี่โอ้ยขนมเส้นตีนไก่ลูกชิ้นนะเนาะไปเวอร์
แซ่บเลย
บ่ได้ดอกมึงอย่าไปให้มันนะ
น้ำยาปลานิ้นเนาะยายจุฬามัก
จ้า
โอ้
น้ำยามา
น้ำยา
ที่น้ำยาอันปลาทูนี่ล่ะเรียกไก่ใส่ตีนนะ เมื่อวานเนี่ยเอาตีนมา
ใส่ตีนใส่ลูกชิ้นแม่แซ่บให้แบบเราๆอร่อย
บ่มีบอกพริกไงหล่นใส่พริกแกงแล้วมันเลยคืออันเฮ็ดกะทิ
ทำแบบลาวๆอ่ะแม่
ลาวนั่นล่ะแต่ว่าต้องใส่พริกแกง ธรรมดา
ความมักลาว I like Lao food because spicy.
ไม่มีค่ะ
ครูบอกมักลาวแต่มีแต่ฝรั่งดูด้วยค่ะ
มักลาว ฝรั่งชอบดูไง
เที่ยวลงมา
Foreigner love to watch, love to watch นะ Right. <laughs> นี่
ลูกน้อยก็กินลูกใหญ่ก็กิน ลูกน้อยก็มาก ลูกหลานเงียบๆอยู่นี่
แป้นอัตตัด You know แป้นอัตตัด แป้นอัตตัด that mean clean all. <laughs>
โอ้เช้านมเลย
ถามกินแต่เขา ถามกินแต่เขาก็ว่ามันหิวมันคือว่าขนมเปรี้ยว
สูตรนี้บ่
กด
สูตรนี้บ่ เอาน่ะเปิดหน้ามันกินไปก็ได้
อย่างลวก
เอาล่ะเอาสูตรนี้สูตรต้มสูตรนี้ สูตรนี้ล่ะไปต้มอีก
นี่แม่ต้มเองเหรอน้ำปลาร้า
จ้ะ
แซ่บแฮง ปลาร้าอร่อยมาก คุณแม่ต้มน้ำปลาร้าเองแต่ล่าสุด สงสัยจะได้ต้มขาย
เกิดเป็นแม่เฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดบ่เป็น
ครับ
เว้นแต่แต่สิเฮ็ดหรือบ่
เพราะอย่าง
ทำอย่างเราติด
ขายดี
เนี่ยมาคำนี่
ลูกบอกว่า พอ ขนาดอิ่มแท้วะติ
ขาย
อืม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 เอาอืม
ขาย
อืม
มาอีก
อืม อืม
เศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดกิน
พอ อืม เดี๋ยวอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ขาย
He want me to finish เออเออ
น้องวิน
บ่ขาย
น้องวินมาพี่แม่จะบ่ให้ไปน้ำเด้อเดี๋ยวยายเป็นว่ายายเป็นไปเอารถแล้ว
อะไรอย่าเฮ็ด แม่กำลังแซ่บอยู่เนาะ เออเออบักไหลอย่าเฮ็ดแม่
เหลือมา
อย่าแกล้ง
บ้านเขามา
อืม อิ่มดอก มันก็อยากให้อิ่ม
อันนี้ขายตัว
He want me to finish so I finish
นี่ละคำเดียวนี่
one time
อะไร
คำสุดท้ายจะสัว
สูตรเดียวกับอัน
โอ้ยลูกกระจังลูก
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปเอามาดอกพี่กินข้าวก่อน
สูตรเดียวกับ เอาพี่ไปเอารถ
โอ้ย
อืม
ไปแล้วมันจะมาเด้อ
แปล
เดี๋ยวฟองเลย
มาคนเดียว
ดูน้ำพะเลย
เนื้อเลยมา
พ่อใหญ่ลุงกับว่าจะมาอยู่นครเลย พ่อไม่ได้เฮ็ดเวียก
ไปอยู่น้ำไปอยู่น้ำป่าเด้อ ป่าหนองน้ำเด้อ
มันย่างไปสากเลยว่าหวังเลยนะ
บอกคุณพ่อด้วยนะแม่หนูไปร้อยเอ็ดหนูไม่ได้ไป หาเลย
บ่มึงจะมา
กลับมาก่อน
เขากิน
วันพระวันนี้อะไรไม่รู้
รถ
เดี๋ยวค่อยมาพระย้อนหลัง
ถ้าย้อนหลังจังได๋ของก็15ค่ำนี่ ผู้ดีผ้าหนาผู้ดีผ้าหนาค่ำหนา
ว่าแล้ว เอาพระเงินเดือนออกรถอย่างนี้ เงิน ไปไหวไหม
ถ้าหนากับเงินเดือนออกพอดีเด้
ว่าอย่าง
เงินเดือนพุ่งไหม
ยิ้มยัง
วันนี้หัวแต่18 26คุณเงินเดือนเท่าไหร่
นั่นเหรอ เท่าไหร่ อ่า
ข่อยต้มมาใส่บักพริกเปีย
อืมไปได้ไปน้องเพราะแล้วอิ่มแล้วขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ I have to go now. See you next time. <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายแพงกินคำนี้